สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็เปิดได้แบบไม่รู้ตัวนะครับ ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะครับ เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมก็จะเป็นแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะเพื่อนๆ จะเป็นของกิจกรรม DTAC นะครับ ก็จะมีเคียวถาวรนะครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับเคียว เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะสวยมากๆเลยนะครับ เหมือนมีพลุฉลองสงกรานต์เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ผมจะเป็นคนแรกของเซิร์ฟเลยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ผมตื่นมาก็เลยลองดูนะครับเพื่อนๆ ก็กิจกรรมก็จะสะสมนะครับ มีโทเค็นให้เลือกนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สามารถแลก AK เคียว แล้วก็นำชิ้นส่วนพวกนี้ไปแลกเหมือนโทเค็นได้นะครับ ที่ได้ซ้ำนะครับเพื่อนๆ ก็ผมเปิดไปกล่องเดียวหรือ2กล่องเนี่ยนะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็มันจะมาในรูปแบบกล่องโทเค็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราสามารถเลือกซื้อในแอป DTAC นะครับ 1 มีแบบ 1 กล่องหรือว่ากี่10 กล่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีให้เลือกนะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถกดเปิดไปได้เลยนะครับ แบบนี้ผมไม่ได้นะครับ แต่ครั้งที่แล้วผมได้เลยนะ แต่แม้ไม่ได้อัดไว้นะครับเพื่อนๆ ต้องขอโทษเพื่อนๆทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้เลยครับ ผมอาจจะดวงดีก็ได้นะครับ ผมเติมไปประมาณ 50 บาทเองนะ 50 บาทเราจะได้ประมาณ 3 กล่องหรือ 5 กล่องประมาณนี้นะครับ ก็มันออกเลยนะ เดี๋ยวผมจะมีคลิป ที่เปิดได้อยู่น่าจะเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้นะครับ ตอนเปิดแล้วนะ ที่มันได้ผมก็อัดไว้อยู่นะครับ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะได้นะครับ ก็จะลองดูว่าเป็นโทเค็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆ แต่ผมพูดเลยว่ามันสวยมากๆเลยนะ เคียวตัวนี้ เคียวก็จะ นี่ประมาณนี้เลยนะที่มีอยู่นะครับ เริ่มจากไม่มี skin นะครับ แล้วก็อันนี้ยังถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นช่วง คริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็ที่ผ่านมานะครับในร้านค้าโมโคนะครับ ก็อันนี้ในตู้สุ่ม 8 ทีนะครับ ก็อันนี้ และอันนี้คือล่าสุดเลยนะครับเพื่อนๆ ที่อยู่ในแถบสีทองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่บ้านสวนนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีเสียงไก่ขันแต่เช้าเลยนะครับถ้าเพื่อนๆรำคาญก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็กิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ